วันนี้จูนจะชวนทุกๆคนทำแกงหน่อไม้ใส่เห็ดใส่ไข่มดแดงค่ะทุกคนดูสิคะน่ากินไหมเอ่ยไปดูวิธีที่จูนทำกันค่ะทุกคนค่ะ เรามาเริ่มทำเลยนะคะ อันดับแรกจูนก็จะใส่นี่เลยค่ะ เป็นน้ำใบย่านางนะคะ ผสม ผักขมฝรั่งค่ะ ใบผักขมฝรั่งค่ะ ตั้งไฟเลยนะคะทุกคน หลังจากนั้นจูนก็ใส่หน่อไม้นะคะ นี่คือหน่อไม้ที่จูนต้มแล้วก็แช่แข็งไว้ค่ะทุกคนค่ะ ใส่หน่อไม้ไปเลยค่ะ แล้วตามด้วยเห็ดแชมปิญองขาวค่ะ แล้วก็เชมิจิขาวกับสีน้ำตาลค่ะทุกคนค่ะ จากนั้นจูนก็ใส่เครื่องนะคะ ก็คือข้าวเบือค่ะ พริก ตะไคร้ หอมแดงตำค่ะ จูนอยากได้ความหอมของตะไคร้ค่ะ และเสียดายเขาด้วยค่ะ เอาใส่ไปเลยค่ะ คนให้ข้าวเบือ ละลายนะคะ ทุกคนค่ะ อย่าให้เป็นก้อนค่ะ ขั้นตอนนี้ยังไม่ปรุงนะคะ คนให้ข้าวเบือเขาไว้นี่ก่อนค่ะ ละลายดีก่อน เดี๋ยวจูนจะรอให้เขาเดือดเนาะ เราค่อยมาปรุงค่ะทุกคน หลังจากนั้นจูนจะปรุงด้วยผงชูรสนะคะ ทุกคนค่ะ ผงชูรส เกลือนิดหน่อยค่ะ น้ำปลาร้าต้มสุกค่ะ อันนี้ก็ต้มเอง ใส่ไป2ทัพพีเลยค่ะ เดี๋ยวปล่อยให้เดือดแล้วก็ค่อยคนอีกทีหนึ่งค่ะ เดือดปุดๆแล้วโยนลูกโดดลงไปเลยค่ะ ทุกคนค่ะ คนละค่ะทีเนี้ย ชิมรสชาติตามชอบนะคะทุกคน จูนชิมรสชาติแล้วดูจะจืดไปเติมเกลืออีกนิดนึงค่ะทุกคนค่ะ ช้อนฟองออกค่ะ จูนก็ชิมรสชาติอย่างที่ชอบแล้วนะคะ ขั้นต่อไปจูนก็ใส่เนี่ยค่ะ ใบผักขมฝรั่งแล้วก็ใบสะระแหน่ค่ะทุกคน ตามด้วยไข่มดแดงนะคะ จูนใช้นี่ค่ะ ไข่มดแดงกระป๋องค่ะ เอามาจากไทย เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน